ดักได้ด้วยไงประเด็นอะ โอ้โห อ้าว พี่เอ พี่เลี้ยงมาจากไหนวะเนี่ยพี่เอ เจอคนรู้จักอะเกมนี้ โอ้เจอคนดังสองคนเลยเนี่ยเอเทนโซนเดอะโรสแล้วก็ กวินิเวีย เซอร์ไน ก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Tigreal Tank ตำแหน่งโรมมิ่ง พี่เอเล่นบอดี้แล้ว อันนี้ต้องจัดแล้ว กดสอบมากับเบทีนะเกมนี้ อัลฟาจะเวทเหรอ เวทได้เหรอเพื่อน เรียบร้อย โดนซะแล้ว อัลฟานี่ไม่เหมาะกับการเวทป่านะ ฮีโร่ทีมเราไม่อำนวยนะ จังหวะนี้เอ้ยอะไรครับนั่นอ่ะ โอ้โหนี่ เขารู้อนาคตแน่นอนเมื่อกี้ นิวสาฟิกไปดักทางนี่ฟิกหลบเลย ไม่น่าเชื่อ ช็อตเมื่อกี้ สุดยอดมาก เฮ้ย กวิน เอาวินเมอร์ซี่เหรอ โอ้เพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนดึง ขึ้นไปเอาตาเดี๋ยวผมโซนไว้เนี่ย ต้องขึ้นไปช่วยถึงเต่าไหมนะ ไม่น่าจะต้องไปแล้วนะ ไปเอา โบดี้ดีกว่า เรียบร้อยอันติดูด สกิลไถอ๋อชิบหาย โอ้ไม่รู้ว่าเพื่อนจะอันติพอดีโทษเพื่อน ก็ skill ของ Tigreal นี่ก็เข้าใจได้ไม่ยากนะ skill หนึ่ง จะเป็นการ ทุบค้อนลงพื้นไปสร้าง damage แล้ว ทำ effect slow นะ แบบนี้ skill สองเป็นการไถ วันนี้เราจะมาเป็นดาวไถกัน ใช้ได้2รอบ skill 2ใช้รอบ2จะเป็นการงัด knock up ศัตรูขึ้นมา stun ulti จะเป็นการรวบศัตรูเข้าหาด้วยกันนะเข้าด้วยกัน โดยการปรับมาใหม่เนี่ยจะ stun ตั้งแต่ตอนชาร์จรวบแล้วนะ เพราะฉะนั้น combo ก็คือไม่จำเป็นจะต้องรวบแล้ว flick นะ flick ไปรวบได้เลย ไม่โดนขัดแน่นอน ไถทันนะช็อตนี้แต่ว่าเพื่อนก็ไม่รอดอยู่ดี ยังไง ไม่น่ารอด ใช้แล้วรอดักนะ ดักได้ด้วยไงประเด็นอะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะเข้ามาให้ฆ่าแบบนี้เลย เขาน่าจะเข้ามาเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่แต่เขาคงไม่คิดว่าจะตาย ก็วิน 3-0 แล้วเกมนี้ตึงมากตึงเปรี้ย พี่ กระโดดเข้า กระโดดออกมาจะโดนดึงเข้าไปกับเพื่อน ทีมเราได้ต่อนะ ลงล่างดีกว่า ฟองโก้กัดไปแล้ว ต้องมีช็อตไถรวบสวยๆแล้ว ช็อตนี้แหละ ได้ไหมเพื่อน โอ้เอาไม่ได้นะ เมื่อกี้แบบโดนฟังโก้ดึงขัดด้วย นั่นโบดี้ตาย ฟิกกัดเลย ใครเห็นก็ว่าตายช็อตนี้ เพื่อนเราโดนรัวๆนะนักยิง เล่นยากนะเกมนี้ โอ้เมื่อกี้เราถ่ายช้าเกินไปนะ ช่วยไม่ทัน ช็อตนี้ผมตายนะ รอดยาก โอเค ทิกมาแล้ว นาน่าเสีย passive
War benefits none.
กวินฆ่าอีกแล้ว กวินเกิดไปแล้วนะเพื่อน จะเกิดกันไปแล้ว เอ้ยฟังโก้ไปหา ฟังโก้นี่ประกบแต่ยิงนะทีมตรงข้ามนั้น เวทิกเราโดนกัดก็คือจบเลย โดนดึงก็กัน ตอนนี้เราต้อง ไม่ไปเนี่ยมีรูนอกน่าจะฆ่าได้ ฟองโก้มันไม่ไปเราก็ไม่ไปนะ
All glories to the Empire!
เสียฟิกแล้ว ฟิกรวบไหม เพื่อนน่าจะเติม damage ไม่ถึง
Our faith illuminates every darkness.
อ้าวแบบนี้ สวยโอ้ยเพื่อนโดนอีกแล้ว เอ้ย ช็อตนี้ผมรวบสวยนะ ตีมันตีมัน สวย
A true knight never says die.
ทำไรฟังโก้รู้จักดาวไถหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่า อัลฟากูโดนอีกแล้ว โอ้โหแล้วจะอันติตามเข้าไปทำไม เมื่อกี้ถ้าโดดออกก็น่าจะรอดนะอันติอัลฟาเนี่ย ตอนนี้ไม่รอดนะไม่คุ้มฟิกด้วย เลยไม่ฟิก นี่เบทิกฟรีจัด ทำไมเบทิกจะตายเองอะ โอ้โหโดนฟังโก้ ขาดไปเม็ดหนึ่งนะเพื่อน
March on! Sound the horn of victory!
เราต้องรีบขึ้นกันเวทละ โดนนาน่าแรงนะ
Beneath the lining of glory, bloodstains.
ตอนนี้ล่องหนไปแล้ว
Although I'm walking in the frost, the warmth of my heart will not dissipate.
โบดี้ อ๋อแบบนี้ก็สวยสิ ไม่จำเป็นต้องอันตินะช็อตเมื่อกี้ โอ้โหทุก skill อัลฟากูใช้ชีวิตคุ้มจริงๆรอได้ทุก
Real man
skill เลย
bush.
เดี๋ยวสานต่อเองเพื่อน ไถมารวบ สอง โอ้โห เบทิกโดนสะท้อนคาโตเมื่อกี้ใครเห็นไหม โอ้ยิงระเบิดโดนสะท้อนตายเอง เกินไปหัวหน้า
I do not back out. I lead with honor, as I am the vanguard of the Light's Order.
ได้อาชิน่ามาแล้วนะ เพื่อนจะเอารอดนะ ตีได้นะมีลูนอกอะ ควีนิเวียก็ตายอยู่ด้วย
Victory looks weak and weak.
เราไปโซนให้เพื่อนเนี่ย ตอนนี้เราต้องโซนพุ่มนะไม่ให้มันเข้ามา ฟองโก้ ป้อมล่างไม่น่าทันละ
This hammer is the most precious legacy of a great warrior. Together we are the Light's Order.
รอเข้าพร้อมหลอดนะ
We fight to the end.
ช็อตนี้ ลองหนละลองหนละ หาเป้าหมาย
War benefits none.
โหดุน โดนนาน่าเห็นนะ
Even death cannot deprive our iron will.
โดนดึงแล้วกัดโอเคเลยเพื่อน อันตีใส่แท้งเนี่ยนะ ไม่ตายด้วย โอ้โหรวบอย่างนี้ สวยจัดนะ เพื่อนซ้อน damage ได้เปล่า เสียดายนะ ตายหาหมดเลยเบทิกเราตายก่อนนะตัว damage DPS เรา เบทิกเรารีบตายไปหน่อย ไม่งั้นน่าจะได้หมดนะ แตกยกตี้โอ้ย เอาใหม่นะครับ เบทิกเมื่อกี้เราตัวอะไรตายวะ นอกยิงเรา ช็อตนี้ต้องได้แล้ว
To protect our homeland is a knight's duty.
ก็เกิดมาแล้วต่อไปออกมัน เกาะ พันธยาจะดีกันโบดี้ได้อยู่ เกาะโบราณ โบราณดีกว่า วิจิเราโดนอีกแล้ว
Together we are the Light Order. We fight to the end.
โอ้ยตายอยู่ เอ้ยรวบสวยนะจังหวะช็อตนี้ อัลฟามาเติม damage ตอนเรารวบไม่ทัน อัลฟาฆ่ามันเพื่อน ขนาดมีกันเวทนะยังโดนนาน่าแรงอีกนะ ออกกันอีกเวท สักชิ้นดีไหมนะ แรงมากครับนาน่าอาทิน่ายังเอาไม่อยู่ เอาวะ อัลฟาแล้วตายห่าไหม ไม่รอด ใจเย็นเพื่อนรอดรอด รอดจะจบได้เลยเนี่ย ป่าไม่อยู่ด้วยป่าตายเงี้ย โอ้แล้วเพื่อนเราไม่ทำเลนเลยไหมจะมาจบกลางอย่างเดียวเลยโห นึกว่าอยู่อีพิก จบไม่ได้อย่างเงี้ย กันสบายเลยเนี่ย คลิปเข้าเลนเดียวน่ะ ทีมตรงข้ามมี5ตัวทีมเรามี4โดนดึงนะ โซนไว้ไหมกวินมันเข้า เอาล่างก่อนเพื่อนเอาบาแลกก่อนเอาบาแลก นั่นแหละ เราต้องเอาเลนข้างให้ได้ก่อนนะ คาโตโดดอีกแล้ว เอาจริงไงปังโก้กัดเลยนะ จังหวะนี้ฟิกรวบได้โบดี้ ได้โบดี้โอ้ยมันรอดได้ไงวะน่ะ เพื่อนเราเติม damage ไม่ทันเลย stun ที่ให้ไป โอ้โหโดน ลูนออกถอยเลยลูนออกเพื่อน เหลือตัวเดียวแล้ว เริ่มโดนบอดี้แล้วต้องออกกันกายแล้ว late game แล้ว เอาวะกรอบโบราณมาเลย โอ้โหกวินเอาเรื่องจัดเกมนี้ ตายกวินกันนี่แหละไม่ตายตัวไหนหรอก นาน่า มารับไม่ทันนะเพื่อนโทษที เมื่อกี้เรามัวไปทำอะไรตรงกลางวะ เอ้ยช็อตนี้สวยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว โอ้นึกว่าตลกคาเฟ่แล้ว เมื่อกี้ผม ลืมเดินนะลืมเดิน ไถ่ไม่ติดนะ โอ้โลกจัดเลย เติมเลื่อนก่อน โอ้ช็อตเมื่อกี้จบจัดเลยโอ้โห ทีมเรายังได้เปรียบอยู่นะเราได้บาแลก3ทาง ใน super minion เอาหลอดได้นะเพื่อน ลูนออกมาแล้ว เอ้ยนาน่า นาน่าตายกวิน ulti แล้ว รอบนี้แหละน่าจะจบได้ละ3ทาง มาแลกแตก3ทาง
Even death cannot deprive our iron will.
ไม่จบไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ จังหวะนี้เรารวบสวยนะเพื่อนเก็บบอดี้ไปนะ เฮ้ยเขาโตแรงจัดเลย นี่เจอ combo TikTok ไปหน่อยสิ จบแล้วชนะนะเกมนี้ ได้มาอีก1ดาว 90 แล้ว ได้ VP ไหมเนี่ย Epic Comeback โอ้โห ไม่ได้ VP ได้ยังไงเนี่ย ถ่ายสวยขนาดนี้ ดาวถ่าย TikTok นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนจบนะครับ สวัสดีครับ